ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เรื่องบุญกฐินในตอนที่แล้ว ได้กล่าวถึงสิ่งที่จะถวายใน เวลาทอดกฐิน ในตอนนี้ก็อยากจะกล่าวต่อท่านทั้งหลายว่า ทำไม ภาพหนึ่งไตรแต่ผืนเดียวนั้นจึงมีความสำคัญ พุทธศาสนิกชนและท่านผู้ใฝ่รู้ทั้งหลาย จงดูเถอะว่า ดูขบวน พยุหยาตราทางชลมารค เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ จะเป็นเรืออัญเชิญพระไตรในปัจจุบันนี้นะ เป็นเรืออัญเชิญพระไตรถามว่าผ้าสำคัญอย่างไร ผ้าสำคัญที่สุด มนุษย์เราเกิดมานี่ นมน้ำข้าวมาที่หลังผ้าเกิดมาต้องมีผ้า ผ้าชำระกายเด็ก ผ้าอ้อมผ้าเช็ดตัวผ้าชำระสิ่งปฏิกูล ดังนั้นในพระวินัยของพระพุทธเจ้านั้นจึงให้ความสำคัญแก่เรื่องผ้า มีสิกขาบทในการแสวงหาผ้า ในการถนอมผ้า ในการปรับอาบัติพระสงฆ์คือตำหนิ ที่ รักษาผ้าไม่เป็นในการสะสมผ้า โดยไม่เสียสละ เพราะผ้าเป็นสิ่งสำคัญไม่มีผ้า มนุษย์อยู่ได้อย่างไร คนเราถ้าไม่มีผ้าโอ้โหอนาถ อนาถคืออนาถา ผ้าขาด อนาถใจตัวเราและคนอื่น ถ้าเครื่องเสื้อผ้าแพรพันดีออกงานไหนก็ได้ ทุกอย่างมันหยุดสัญลักษณ์อยู่ที่ผ้า แต่ละประเทศมีผ้าที่ไม่เหมือนกัน ผ้ามีประโยชน์คือปกปิดความอาย ให้ความอบอุ่น แต่งแล้วอวดในสามอ ปกปิดความอายคนเรามันมีอะไรน่าดูบ้างท่าน ผู้ชายหล่อๆลองเดินเปลือยกายสิท่านไม่มีใครมองเขาเลยไอ้บ้า ผู้หญิงสวยๆเขาก็อีบ้าถ้าบ๊อบบ๊อบแบมแบมก็พอได้ แต่จริงๆแล้วมนุษย์ไม่มีอะไรน่าดูเลย แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกัน ว่าน่าเลื่อมใสถ้าเปลือยกายแบบนักบวชบางศาสนามันก็ไม่น่าดู การให้ผ้านั้นจึงมีอานิสงส์สูงสุด คือท่านปรารถนาเป็นอะไร ได้เพราะพระได้เพราะผ้า จับผ้าไตรไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม อธิษฐานเทียว่าอยากจะเป็นอะไรในอนาคตเป็นนางฟ้าเป็นเทพธิดาเป็นเทวดา เกิดมาเป็นมนุษย์ อยากจะเป็นอะไรมันจะได้ชุดนั้นๆเป็นนักเรียนเป็นนายพันเป็นนายพลเป็นพระ เป็นพระมหากษัตริย์ได้ที่ผ้าเพราะฉะนั้น เรื่องผ้าในงานกฐินจึงมีความสำคัญ ขอให้สมภารเจ้าวัดและประธานกฐิน ให้โยงเขาแตะผ้าทุกคนเอาแค่สายสิญจน์ไปโยง ไม่เกิดประโยชน์ คน 300-400 คนให้เขาอธิษฐานผ้าไตรกับบาตร อธิษฐานแล้ว ผ้าปกปิดความอายได้รับความอบอุ่นแต่งและอวดบาตร อิ่ม คนเราสองอย่างนี้นะ มันก็พอสำหรับชีวิตมนุษย์แล้วขอให้แต่อธิษฐานสองสิ่งนั้น จะได้เกิดประโยชน์และเป็นคำอธิษฐานที่เป็นบุญเป็นกุศล